ครับเบิ่งติล่ะครับ
มีแต่บักใหญ่ๆเลยครับ ได้เบิดเด้อครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยหักเปาะเลยครับ
นอด้วยครับ
แมนครับ โอ้ย อีกงอหนึ่งครับ นอขนออกไหมครับ
ป๊าดนอนี่ครับ
นี่ นะครับ
เอาลูกเล็กเลย มุกๆเลยครับนอน
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบมาพอกับสองบ่าวเก่าครับมื้อนี้สองบ่าวใช้พี่น้องมาหมุนใต้แล้วครับผม
แม่นครับมาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไฟเผาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
หลังจากเมื่อวานนี้สองบ่าวพาลงทงลงทาเนาะครับเนาะ
แม่นครับหมู่บ้านไปซ่อมเห็นครับ
แม่นครับผม
มื้อนี้เอาขามาหากับพ่อแล้วครับผมนี่ นี่ครับ
หน่อแรกแห้งมันครับ
นี่ครับกอละแนงครับผม
ก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เลาะไปเรื่อยๆครับผม แหนงงามๆครับ
แม่น ตัวนี้เขาก็แต่งนะครับ มันแตกขึ้นมาไหม ผลลงไปยังลึกเลยนี่ ขาวๆเลยครับ
ขีดเอาลึกๆเลยครับ
มันเป็นตาตรงนี้
อีกแหนงหนึ่งครับ
งามเลย
อีกสองแหนงครับ ข้างใต้ก็มี
แต่งเลยนะครับ
โอ้
ครับ ที่เราขาวๆเลย
นี่นอเพิ่นเด้อครับ เป็นนอหน่อยว่าในถึงน้ำฝนครับ
นี่เป็นตาครับตรงนี้
กินได้เบิดทุกส่วนครับ
แม่นครับ
แหนงนึงครับ
งามๆเลย ครับ พี่ถ้าพี่ก็มีปะ
พอได้เนาะ
แมนครับ เป็นได้อยู่ของนะครับ
<laughs> หน่อนิดหน่อย
<laughs>
เอาตั้งสองเลย
แมนครับว่าต้องเอาเขาต้องเอานอนให้ครับ นี่ครับ โอ้ยเนี่ยนี่ยาวๆเลย
ได้ปะ
ได้อยู่ครับ งามๆเลย
เอาไปตัดเอาคอครับ
แม่นครับ
นี่ครับนอนน้อย
หน่อยแต่ครับอวบๆเด้อครับนี่
ได้ปะ
โอ้โห
สามแหนงเลยครับ
แม่นครับ นี่ตัวไหนงามๆนะครับ
อีกสองแหนงครับ
แม่นครับ ไหนงามๆทั้งนั้นนะครับ
หน่อหมักงามนะครับ
แม่นครับ
นั่นแหนงได้ปะ
ได้โอ้ได้เบิดได้ครับนี่ ข้างหลังอีกแหนงนึงครับ ได้เพื่อนครับ
ทำไมจิ้มแขว
<laughs> โอ้ยได้คือกันเด้อบ่าวนี่เกียงแซ่บๆ
ครับ
ตัวนี้ก็แต่งเอาไว้ครับ
โอ้โหจะแต่งตัวหรอเบา
ให้เพิ่นขึ้นอีกนี่ยังนอนหน่อยอยู่
กำลังขึ้นครับ
แม่นขึ้นเต็มเลยครับพี่
ได้บ่แหนงนะ
นี่ได้ครับผม งามเลย ปาด
แหนงหน่อยครับ
แม่น ได้เบิดได้ครับนี่
เอาลูกเล็กเลย
พี่ครับ
นี่ก่อนหนึ่งครับ
แม่นครับ นี่ก็ต้องกินครับ งามเลย
แหนงก็นอนเนาะ
นอหน่อยครับ
แหนงงามๆครับ
แหนงครับ พี่ โอ้หักเปาะหลด
ก่อนนี้มีอยู่แหนงเดียวครับ
แมนครับที่เหลือกำลังปรุงครับพี่ ปุ่นข้างใน
กำลังปรุงนอเนาะ
แมนครับ แต่ขึ้นมาใหม่กับหลายๆครับพี่น้อง พี่ครับพี่ ข้างในนี่
ได้ปะ
ไหนอยู่ พี่ฝนตกมาใส่มือน่ะแตกกันย่างไร
มาต้นเอาไม้จิ้มแขว
<laughs> ได้เบิดเด้อบ่าวนี่แซ่บแซ่บเด้อนี่ ไปกอใดก็มีแต่นอนขึ้นใหม่ครับพี่น้อง คุณ แบบได้เลยครับ
ทางนี้บ่ได้มาโดนแล้วครับ
แมนบ่ได้มา4 มื้อแล้วครับ
หน่ออ่อนขนาดครับ
แมนครับ
คุณข้างในเห็นบ่
ใช่
ได้บ่
อู้ แต่งไว้ครับ นี่ครับอีกแต่งออกแล้วครับ
มันยาวกว่าเลยเนาะก่อนนี่
แมนครับ
พอได้อยู่ครับ
นี่ครับ งามเลย นอนก็นอนหน่อยอยู่ครับ
จงไว้ก่อน
แมนครับ นี่ครับ ได้เบิดเด้อครับนี่ โอ้ยนอนอย่างงามเลย
ใส่
เดี๋ยวเอาแหนงนี่ก่อน
ใส่นอใด
นี่ แหนงนี่ ที่ละครับ
โอ้ย
อวบเลย เอียงกอหู
ได้บ่ถึงบ่
ถึง นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็ได้เนาะ อุ้ยมาเบิ่งกอนี้ใช่กันนะพี่น้องมึงเนี่ย มีแต่หยอดมุกๆครับผม
อยู่ข้างในเหมือนครับเป็น
โอ้พี่ครับ งามๆเลย โอ้ยหักเปาะเลยครับ นี่สิได้เบิดครับ
กอนี้ย่างขึ้นย่างหลายเลยครับ
แมนครับ พี่แมงนี่ก็งามๆครับ พี่ครับกอเดียวครับ สุดยอด
มาต้นหักให้เบิ่งพอ
อ่อนๆทั้งนั้นเลยครับ นี่สิเพิ่นได้เบิดได้ครับ
อยู่ข้างในพี่น้องมันบ่เห็นปานใด มันอยู่ในกรอบครับ
แม่นครับผม มันแตกขึ้นมาใหม่ครับ อย่างนึงครับ ครับ นอนขึ้นใหม่กันหลายๆเนาะ
นี่เป็นโซนไม้เด้อครับมันกำลังแตก หนอยาว
แม่นครับ นอนสั่นๆก็ขึ้นมีนมาหลายครับพี่น้อง หลายเลยครับ นอนหน่อยๆเพิ่นก็หลายหลายครับพี่น้อง ได้เบิดครับผม <laughs> มาพูดมาต้นหักก็มาจิ้มแขวจ้ะ <laughs> นี่แหละของแซ่บ
หนอมันก็อ้อมก่ออยู่ครับ
แม่นอุ้ยรอบหน้าไปแต่ได้หลายอยู่ครับพูน พี่ทางพี่ขึ้นไม่เต็มเลยครับ โอ้ยหักเปาะหักเปาะเลยครับ โอ้ย นี่ยางงามเลย
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วครับผม
หนอด้วยครับ
แมนครับ โอ้ย อีกงอหนึ่งครับ นอเพิ่นออกไหมครับ
นอนนึงได้บ่เอาอยู่บ่
บอกเขาไว้ก่อน
ป๊าดนอนนี่ครับ
นี่ นี่นะครับ
โอ้ย กำลังขึ้นนอขึ้นแหนงครับ
แม่นครับ แหนงนึง อือ
นี่ครับ กำลังแตกไหมครับนอน
แม่นครับ
เดี๋ยวก่อนมาบ่เคยได้เด้ครับ
แม่นกำลังสิมาได้นี่นะครับ โอ้ย ขาวๆเลยครับ
แตกไหมครับ ก่อข้างหลังบ่าวพุ่มนี่โพดโพครับ
แม่นครับ
ครับเบิ่งขึ้นแล้วครับ
แต่บักใหญ่ๆเลยครับ ได้เบิดเด้อครับพี่น้อง บอกเห็นบ่จนตกใจครับ
งามไม่ดีครับ
แม่นครับขึ้นแหนงนึงบ่ นี่ก็ขึ้นเงาแล้วครับ แต่ขอเพิ่นก็ได้อยู่
โอ้งามนะครับ
แม่นครับผม ครับ อันนี้น้อยๆครับ ไม่ได้เบิดครับ
ขึ้นลำยาวแล้วครับตอนนี้บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
แม่นครับถ้านี่บ่ได้มา ที่เขาอาทิตย์ครับแต่ละยอด
สามแหนงงามๆเลยครับ
นี่
ครับผมก็มีเอาเลย มุกๆเลยครับน้อง
เห็นครับ
นอสุดท้ายของป่าครับนอ
เดี๋ยวยังอีกสองกอ
ใส่
อยู่เด้กอข้างใน
ว่าเป็นแหนงสุดท้ายครับเต็มหนึ่งครับ สองลำมันยาวครับ
แต่ยังได้อยู่ครับ หักเปาะเลยครับ
อีกลำหนึ่งครับ
อุ้ย อะไรครับ ยังมีอีก พูดทางฝั่งหุ่นก็มีบ้าง
ตามแหนงกันบ่
แม่นครับ งามๆครับ
นี่ครับลักษณะปลาครับ นี่สิเป็นปลาสุดท้ายก่อนสองบาทสิกลับบ้านครับ เตะหลายเตะอยู่ครับปลานี่
แม่นครับ
ความมันครับมื้อนี้
แม่น
โอ้ย
มันๆครับผมมื้อนี้
ใส่ทั้งใส่นอใส่แหนงมา
นี่นอครับนี่เป็นนอครับนี่จะเป็นแหนงเพิ่นครับ ทั้งนอทั้งแหนงครับ
ตัวนี้เด้อครับอวบๆเลยครับนี่
แม่น
ตัวนี้สิเป็นแหนงหน่อยครับ แต่ว่าต้นหีดเอาครับ <laughs> แซ่บคือกันเด้ครับนี่
แม่นครับ
เอาไปแกงใส่ข้าวเบื่อเนาะ
แหนงที่แซ่บกว่านอเด้อครับนี่
แม่นโอ้ย จักสิว่าจังไดครับ ไงกุ๊บน้ำปลาน้ำใหม่ครับผม
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเผาเนาะขี้เถ้ามันก็ปลิวใส่ดัง
ครับผมถ้าเพิ่นบ่เผาเพิ่นก็บ่สิบ่ออกแหนงนั่นนี่ครับ
อ้าวจ้ะ นี่แหละครับความหมาน ก่อนสองบาทสิกลับบ้านให้บ้าต้นฝากอีหยังถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอ้ยอ้ายสุผู้สุคนในเด้อบ่าวก่อนสองบาทสิกลับบ้าน
ครับผมบ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องคันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวในมื้อนี้ครับผม
แม่นครับผม
นี่แหละครับที่สองบ่าวน้ำพังน้ำไม้สี่กันย้อนพี่น้องครับผม
แม่นครับ
ใส่ซัพพอร์ตใส่เบิ่งคลิปสองบ่าวครับผม
ครับ
เอาละครับมื้อนี้ก็สวยเตือนแล้วครับสองบ่าวจะขอตัวลากลับบ้านครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้อนี้ว่ามื้ออื่นสิพาไปหมุนหม่องไรครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับผม
เอาออกกันตรงเก็บใส่ได้บัด นั่นนะ